ช่วง Daily Expert
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะยังอยู่กันในช่วง Daily Expert นะคะแล้วก็ยังพูดคุยกับอาจารย์สุวรรณีเกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กๆที่ชอบหวงของค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่จะมีวิธีการรับมือแล้วก็ดูแลลูกให้ลูกกลายเป็นเด็กดีชอบแบ่งปันของยังไงบ้างนะคะเมื่อสักครู่ได้เห็นวิธีการไปแล้วนะคะซึ่งในเบรกนี้ก็จะมาลงรายละเอียดกันแล้วว่าวิธีการพูดสมมุติถ้าเกิดว่าลูกเล่นกับเพื่อนเล่นกับพี่น้องแล้วเขาไม่แบ่งปันเราจะต้องมีวิธีการพูดยังไงเพราะบางทีเนี่ยอาจจะเป็นสิทธิ์ของเขาอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าการที่เขาหวงของก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรทีนี้คุณพ่อคุณแม่จะรับมือยังไงถ้าเกิดว่าอยากให้ลูกรู้จักการแบ่งปันการเข้าไปพูดคุยการสื่อสารหรือว่ามีภาษากายอะไรที่จะช่วยลูกได้บ้างคะอาจารย์
ค่ะ หมอว่า เอ่อ สื่อสารก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยนะคะ แต่สิ่งที่น่าจะได้ดีเลย น่าจะมีประโยชน์เลยคือทำให้ลูกเห็นก่อนนะคะ คือพ่อแม่เนี่ยก็เวลาไปเล่นกับเด็กคนอื่น
ค่ะ
พ่อแม่ก็มีของชิ้นเล็กๆของพ่อแม่เอาไว้เนี่ย แล้วก็พ่อแม่ก็ยื่นให้เด็กคนอื่น พอยื่นให้เด็กคนอื่น แต่ลูกก็ได้ด้วยนะ แต่ว่าเด็กอีกคนนึงก็ได้ด้วย
ค่ะ
พอเด็กอีกคนนึงได้เนี่ย พ่อแม่ก็บอกว่าเห็นไหมลูก เขาดีใจจังเลยเนาะ ที่เขาได้ของ หนู หนูดีใจไหมที่เขาได้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กก็จะเริ่มเห็นว่า เออ การให้คนอื่นก็เป็นอีกเกมนึงนะ คือทำให้รู้สึกว่าการเอาของแบ่งให้คนอื่นก็เป็นเกมนึง แต่ว่าอาจต้องสอนให้ลูกนะ
ค่ะ
ไม่งั้นลูกจะแบ่งไปตลอดเลย แล้วก็ไม่มีของของตัวเอง แต่สอนให้รู้ว่าเก็บของก็เป็นเกมนึง แล้วก็แบ่งของให้คนอื่นก็เป็นอีกเกมนึง
ค่ะ
สอนผ่านการเล่น เป็นวิธีการสอนที่แนบเนียนที่สุด แล้วก็เป็นวิธีการสอนที่ได้ผลมากที่สุดเลยนะคะ เล่นแบ่งของกันไหม
ค่ะ
หรืออะไรทำนองนี้ค่ะ คราวนี้ถ้าลูกไปโรงเรียน
ค่ะ
การมีขนมไปฝากเพื่อนบ่อยๆ แต่ไม่ต้องทุกวันนะคะ ไม่งั้นเด็กจะกลายเป็นว่า เออ ไปโรงเรียนต้องเอาขนมไปฝากเพื่อนทุกวัน แต่การมีขนมไปฝากเพื่อนบ้าง แล้วก็พอกลับ พอลูกกลับมาบ้านก็ถามว่าให้เพื่อนไหม แล้วเพื่อนเป็นยังไง เพื่อนชอบไหม ถามสิ่งที่เป็นผลที่ติดตามมาของการแบ่งปันไปแล้วว่าเป็นยังไง มันเหมือนกับให้เด็กได้กลับมาเรียนรู้ว่า เอ๊ะ บทเรียนที่ผ่านมาของวันเนี้ย หนูได้เรียนอะไรทางอ้อมนะคะ แต่ไม่ต้องถามลูกว่าลูกได้เรียนรู้อะไร
ค่ะ
มันยากไปสำหรับเด็ก แค่ถามว่าแล้วเพื่อนเป็นยังไงอะ แล้วพอเพื่อนเขาดีใจแล้วหนูชอบไหมที่เพื่อนดีใจ คุณครูชมไหม ถามสิ่งที่เป็น เอ่อ ผลที่ตามมาในเชิงบวกอะนะคะ หรืออาจจะถามว่าแล้ว
ค่ะ
แล้วตัวเขาเองเขาเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นอีกประเด็น ประเด็นหนึ่งที่จะช่วยเขาได้อะนะคะ แต่หมอก็ยังสรุปนะตัวอย่างนี่เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับเด็กเล็กค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถือว่าจะต้องเป็นการที่สอนลูกระยะยาวเหมือนกันนะคะอาจารย์ต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่างต้องให้เขารู้ว่าการแบ่งปันผลที่เขาได้รับเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะก็จะต้องใช้เวลากันหน่อยนะคะในการสอนลูกค่ะอาจารย์ทีนี้สำหรับคนที่มีลูกแฝดหรือว่ามีพี่น้องแล้วยิ่งช่วงเวลานี้ค่ะเก็บตัวอยู่บ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีการซื้อของออนไลน์นะคะซื้อของมา entertain ลูกให้ลูกแบบ เรียกว่ามีกิจกรรมทำในบ้านค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีลูกมากกว่าหนึ่งคนค่ะ การซื้อของอย่างลูกแฝดหรือว่าพี่น้องกันค่ะ เราควรจะต้องซื้อของยังไงดีคะอาจารย์ ซื้อของเหมือนกันสองชิ้น ซื้อของแตกต่างกันสองชิ้น ซื้อของหนึ่งชิ้นให้แบ่งกันเล่น วิธีการที่คุณพ่อคุณแม่จะช่วยฝึกลูกด้วย แล้วก็ยังสามารถทำให้ลูกเนี่ยมีความสุขในการทำกิจกรรมในบ้านด้วยค่ะ อาจารย์ต้องทำยังไงบ้างคะ
หมอคิดว่าอันนี้ไม่มีกฎตายตัวนะคะว่าหนึ่งชิ้นหรือสองชิ้นหมอคิดว่าของชิ้นไหนที่เป็นของส่วนตัวเนี่ยค่ะอ้าวก็โอเคคนละชิ้นไปแต่ของชิ้นไหนที่สามารถเล่นรวมกันได้เนี่ยควรจะซื้อหนึ่งชิ้นนะคะคราวนี้พอซื้อหนึ่งชิ้นแล้วทำยังไงคราวนี้ก็จะบางทีซื้อคนละชิ้นก็เป็นสงครามได้เลยค่ะไม่อยากได้ของตัวเองอยากได้ของคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาคนเราอยากได้ของชาวบ้านนี่ไม่ขึ้นกับปริมาณจำนวนของเลยนะคะแต่ว่าเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะคะก็คือว่าของไหนที่เป็นของส่วนตัวแล้วเขาสามารถทำพร้อมกันได้โดยโดยต้องแยกกันทำเนี่ยอาจจะเป็นสองชิ้นแต่ของไหนที่สามารถเล่นรวมกันได้ก็ซื้อมาชิ้นเดียวคราวนี้ทำอย่างไรที่ให้เกิดการแบ่งปันตรงนี้ค่ะก็ก็จริงๆแล้วให้บอกว่าของชิ้นนั้นเนี่ยเป็นของของคือของในบ้านเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยหมออยากแบ่งให้เป็นสามอย่าง
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ของส่วนชิ้นแรกเนี่ยของกลุ่มแรกเนี่ยค่ะเป็นของส่วนตัวอันนี้เป็นของของหนูนะคะหนูจะให้หรือไม่ให้ก็ได้ใครอยากได้ชิ้นนี้ต้องมาขอหนูรวมทั้งพ่อแม่ด้วยของชิ้นที่สองเป็นของคนอื่นเป็นของน้องหรือของพี่เป็นของของเขาถ้าหนูอยากได้หนูต้องขอเขาเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้นะคะแล้วของชิ้นสุดท้ายของชิ้นสุดท้ายเป็นของรวม
ค่ะ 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 ค่ะ
ของชิ้นนี้เป็นของที่คนทุกคนจะมาแบ่งมาแบ่งเล่นกันมาแบ่งใช้กันเพราะฉะนั้นของรวมเนี่ยอาจจะต้องแบ่งเรื่องเวลาละนะคนละห้านาทีตอนที่หนูเป็นคนรอเป็นคนรอก็สนุกนะลุ้นลุ้นมาถึงแล้วเมื่อไหร่จะถึงเวลาของเราคนเล่นก็เอาโอเคเป็นเวลาเล่นของเราไปการแบ่งให้เด็กรู้จักรอคอยก็เป็นการแบ่งปันอย่างนึงนะคะผัดผัดเวียนกันเล่นก็จะทำให้เด็กรู้ว่าอ้อของหนึ่งชิ้นไม่ได้เป็นของเราที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องเล่นตลอดเวลาแต่เป็นของที่เราแบ่งเวลาเล่นกับคนอื่นก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยแต่ว่าหมอยืนยันนะคะเราคุยกันแบบนี้ไม่ได้จบกลับไปจะเอ่อ happy ending อะนะคะ กลับไปอาจจะมีตีกันบ้างนิดหน่อยนะคะก็
ค่ะ อืม
ก็ให้ยึดหลักนะคะว่าคนไหนเป็นเจ้าของคนนั้นมีสิทธิ์แล้วคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ อย่างระหว่างทางที่ต้องฝึกฝนลูกให้รู้จักการแบ่งปันค่ะ เด็กๆเขาก็จะมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์เนี่ยไปเร็วกว่าใช่ไหมคะ บางทีอาจจะมีอารมณ์แบบเหมือนจัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อาจจะมีการร้องไห้ขึ้นมาค่ะอาจารย์ ทีนี้เวลาที่ลูกไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้มีการร้องไห้มีการเสียใจขึ้นมา คุณพ่อคุณแม่จะรับมือยังไงดีคะ เพราะว่าบางคนบอกว่าไปโอ๋ก็ไม่ได้ จะทิ้งลูกไว้ก็กลัวลูกจะมีปมอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการรับมือกับเด็กที่กำลังเสียใจกับการที่เขาอาจจะโดนแย่งของไป หรือว่าการที่เขาไม่อยากแบ่งปันจริงๆ เราจะมีวิธีการรับมือยังไงบ้างคะ
<laughs> คุณบิมถามข้อนี้นี่ดีมากเลยเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแบ่งปันเนี่ยเป็นการที่เราได้เจออารมณ์ที่เป็นอารมณ์ขัดใจของเราอะนะคะในเด็กที่มันสร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติ คราวนี้โอ๋ได้นะคะ เวลาลูกร้องไห้เสียใจที่แบบ เออไม่อยากให้หรืออยากได้ของคนอื่นอะไรเงี้ยโอ๋ได้นะคะ ก็ไม่อยากให้ก็ไม่เป็นไรโอ๋ได้ แต่โอ๋กับตามใจไม่เหมือนกันนะคะ โอ๋ก็แปลว่าโอเคแม่เข้าใจนะ โอเคไม่เป็นไร โอเคโอเคเสียใจเสียใจโอเคแม่กอดนะ โอเคแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็ได้นะคะ แต่ตามใจเนี่ยแปลว่าเราตัดโอกาสนะคะ ตัดโอกาสที่เด็กจะรอคอย ตัดโอกาสที่เด็กจะขัดใจ เพราะในชีวิตจริงคนเราเนี่ยมีโอกาสที่เราจะถูกขัดใจหลายเรื่องตลอดเวลาเลย ถ้าเราจัดการกับความรู้สึกขัดข้องใจเราได้ แล้วเราควบคุมมันได้ดี เวลาเราอยู่ในสถานการณ์ที่โตขึ้นในอนาคตเนี่ย เราอยู่คนอื่นเราจะอยู่ได้ เราไม่ต้องออกมาอาละวาดออกมาโวยวายก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสดีเลยนะคะ ถ้าลูกจะร้องไห้แล้วก็ขัดใจที่ไม่ได้ของที่อยากได้หรือขัดใจที่ที่เอ่อต้องแบ่งให้คนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เขาแบ่งให้คนอื่นแล้ว แล้วเขาเสียใจก็บอกว่าโอเคเข้าใจแต่หนูทำดีมากแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยก็ชมเขาไปกอดได้ เพราะฉะนั้นลูกร้องไห้เสียใจไม่เป็นไรนะคะ อนุญาตให้ร้องไห้เสียใจได้ พ่อแม่ก็มีหน้าที่ปลอบโยน แต่ไม่ได้มีหน้าที่ตามใจค่ะ
อืมคือโอได้นะคะให้เอ่อก็เข้าไปกอดได้นะคะแล้วก็ให้ลูกเนี่ยอยู่กับอารมณ์เสียใจร้องไห้ออกมาได้แต่ว่าไม่ใช่ตามใจมันก็จะแตกต่างกันนะคะเพราะว่าการที่คุณพ่อแม่อยู่ข้างๆเวลาลูกร้องไห้น่าจะเป็นสิ่งที่เด็กๆต้องการเพราะว่าถ้าเกิดร้องไห้แล้วพ่อแม่บอกว่าแต่ละเด็กงอแงไม่สนใจดีกว่าน่าจะทำให้เด็กมีปัญหาหรือว่ารู้สึกแบบ เป็นปมไหมคะอาจารย์ว่าเออร้องไห้แล้วพ่อแม่ไม่เข้ามาดูแลไม่เข้ามากอดไม่ให้กำลังใจลูกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
คือคือคือเรื่องอารมณ์ของคนเรากำหนดไม่ได้เนอะเวลาเรามีอะไรเข้ามากระทบเราก็จะมีอารมณ์ ถ้าพ่อแม่อนุญาตให้มีอารมณ์นะคะ ในขอบเขตที่โอเค หนูร้องไห้ได้แต่หนูไม่ได้ไปทำร้ายใครก็โอเคได้ หมอมีอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าจะดีสำหรับการแบ่งปันแล้วไม่ยากเลย คือคุณพ่อคุณแม่แบ่งปันกันเองนะคะ แม่ถือแม่แบ่งน้ำของแม่เทน้ำของแม่ให้พ่อแต่แน่เนี่ยนี่เป็นน้ำขวดของแม่ แม่เทแบ่งให้พ่อ แม่ตักขนมของแม่แบ่งให้พ่อทาน พ่อแบ่งขนมของพ่อให้แม่ทาน เด็กเห็นทุกวันนะคะ เด็กก็จะรู้สึกว่า อืมเป็นเรื่องปกติที่เราจะแบ่งของเราให้คนอื่นนะคะ แล้วพ่อแม่รู้กันรู้คิวกันอยู่แล้ว พอคนนึงได้รับก็ขอบคุณมากๆเลยโหลูกก็ อยากทำตามอะค่ะ เขาก็จะเลียนแบบ แล้วเด็กวัย สองสาม ขวบเป็นวัยที่เลียนแบบเก่งมากเลย เขาก็จะเลียนแบบสิ่งที่เราทำนะคะ
อืมเขาก็จะซึมซับในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนั่นเองแต่ก็เคยได้ยินมาค่ะอาจารย์ว่าบางทีเนี่ยการที่เด็กไม่ชอบแบ่งปันไม่ชอบแชร์ริ่งของให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนอื่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นลูกคนเดียวแล้วเขาไม่เคยจะต้องแบ่งปันกับพี่น้องอันนี้เนี่ยอาจารย์เห็นด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ๆ ก็โอกาสเขาอาจจะน้อยกว่าเด็กคนอื่นนะคะ แต่เพียงแต่ว่า เอ่อ เราลืมไปว่าจริง ๆ แล้วการแบ่งปันไม่ได้เกิดในวัยเดียวกัน เกิดในต่างวัยก็ได้ ขอให้เป็น
ค่ะ
อีกสิ่งมีชีวิตหนึ่ง จะเป็นคน จะเป็นสัตว์ จะเป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอา ก็สามารถแบ่งปันได้ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เวลาท่านใด ครอบครัวใดที่มีลูกคนเดียว ขอให้ท่าน เอ่อ ตระหนักนิดหนึ่งว่าโจทย์ของลูกที่จะได้ โอกาสที่ลูกจะพัฒนาอาจจะน้อยกว่าชาวบ้านนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้คิดเรื่องนี้ว่า
ค่ะ
เออ น่าจะลองใช้โอกาสอื่น ลองมองหาโอกาสที่จะให้ลูกพัฒนาเรื่องการแบ่งปันนะคะ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะไม่มีโอกาสนะคะ แบ่งปันไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะพี่น้อง
ค่ะ
เป็นกับใครก็ได้นะคะ
นะคะ อย่างการฝึกลูกให้แบ่งปันของนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าถ้าเกิดว่าลูกทำได้ เราจะต้องมีการชื่นชมลูกว่าสิ่งที่ลูกทำเนี่ย
ค่ะค่ะ
ดีแล้วค่ะ ทีนี้การชมลูกค่ะ
ค่ะ
บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ จะชมแบบไหนดีที่จะไม่ทำให้ลูกรู้สึกว่า โอ๊ย แต่ละมันเป็นคำชมที่แบบสปอยลูก ทำให้ลูกเหลิงนะคะ หรือบางคนบอกว่าการชมลูกว่าเก่งจังเลย เก่งจังเลย มันอาจจะไม่ส่งผลดีเท่าไหร่ค่ะ วิธีการชมลูกที่จะทำให้เขารู้สึกว่าอ่ะเขามีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำแล้วก็เป็นส่งผลดีมากกว่าผลเสียจะทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยแต่ละเขาเหลิงจังเลยเขาเก่งเขาดีอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์จะต้องมีวิธีการพูดยังไงบ้างคะ
หมอ หมอคิดอย่างนี้นะคะ หมอคิดว่าชมเนี่ยไม่มีข้อเสียอะไรเลยเนาะ แต่ว่าต้องชมจากความเป็นจริงเนาะ
ค่ะ
เออ คือเรื่องไม่จริงไปชมเขาเรียกว่าเยินยอเนาะ อันนี้เด็กก็จะแบบเหลิง
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรก็ได้คำชมเนาะ แต่คราวนี้มีอีกประเด็นหนึ่งคือ คือพ่อแม่เนี่ยสามารถที่จะชมหรือไม่ชมตามการกระทำของลูกได้ แต่พ่อแม่จะแสดงความรักทุกกรณีไม่ว่าลูกจะทำหรือไม่ทำ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นแค่เป็นลูกพ่อแม่ก็รัก
ค่ะ
แล้วก็แสดงความรักได้อย่างไม่มีขอบเขตนะคะ เราจะรักลูกได้โดยไม่ต้องมีเหตุผลอะไรที่ลูกต้องทำดี พ่อแม่ถึงจะรักไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเรื่องความรักไม่มีพฤติกรรมมากำหนด
ค่ะ
แต่คำชมขอให้ชมเมื่อเขาทำพฤติกรรมที่ดีตามความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ชมจากใจจริงของเรานะคะ แล้วก็
ค่ะ
สิ่งนี้เด็กก็จะรับได้ คราวนี้กลัวว่าเด็กเหลิงหรือเปล่า เอ่อ หมอไม่แน่ใจอะค่ะ หมอคิดว่าเราก็ชอบคำชมนะคะ แล้วก็หมอยังมีความเชื่อว่าคนเราเติบโตมาจากความรู้สึกว่าเรามีคุณค่า
ค่ะ
เราภาคภูมิใจในตัวเราเอง อันนี้มันเป็น มันเป็นพลังที่สำคัญในการเติบโตของคนน่ะค่ะ เพราะว่าในการเติบโตของคนเรา ในการพัฒนาของคนเรา บางทีเราต้องฝืนใจทำสิ่งที่เราไม่ชอบ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า เราเป็นคนดี และเรามีพลังบวกในตัวเองเยอะ ๆ จากคำชมที่พ่อแม่ใส่มาเป็นต้นทุน หมอว่ามันจะเป็นต้นทุนที่ดีในการที่เราจะพัฒนาตัวเราต่อไปในอนาคตน่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำชมนะคะไม่มีข้อเสีย คือถ้าเกิดเป็นคำชมจากพื้นฐานความเป็นจริง ไม่ใช่คำเยินยอ
ค่ะ
และแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ลูกจะรู้สึกดีมากๆว่าอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเก่ง
ลูกจะรู้
ไม่จำเป็นจะต้องแบบเรียนหนังสือเก่งหรือว่าเก่งในทุกๆด้าน ไม่ต้อง perfect แต่ยังไงคุณพ่อคุณแม่ก็รักเรา อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ควรจะต้อง
ใช่ค่ะ
ควรจะต้อง
แสดงออกอย่างมากก็คือในการแสดงความรักใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ความรักไม่ขึ้นกับพฤติกรรมนะคะ แค่เป็นลูกก็รักแล้วค่ะ
นะคะ สุดท้ายค่ะให้อาจารย์ฝากถึงเรื่องราวของเราที่เราพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่เด็กหวงของค่ะ ว่าคุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องทำยังไงบ้างกับการที่จะทำให้ลูกเป็นเด็กดี แล้วก็ชอบแบ่งปันค่ะ
ค่ะ ก็อยากเรียนคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าการหวงของเป็นการเริ่มบอกแล้วว่าเขาเริ่มรู้จักความต้องการของตัวเขาเองแล้ว เป็นโอกาสดีที่ทำให้เขารู้ว่าเขาต้องการอะไร และเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต้องการได้นะคะ เมื่อไหร่เริ่มหวงของแปลว่าเมื่อนั้นเริ่มสอนเรื่องการแบ่งปันได้ การแบ่งปันที่ดีจะต้องสอนเริ่มมาจากว่าของของเขามีมากเพียงพอ แล้วเขาสามารถจะแบ่งปันในส่วนที่เกินความต้องการให้กับคนอื่นได้ คำชื่นชมของพ่อแม่ ความสุขของอีกฝั่งหนึ่งที่ได้ สิ่งเหล่านี้จะล้วนทำให้เด็กเห็นว่าการแบ่งปันเป็นเรื่องที่มีคุณค่า แต่ว่าการสอนอะไรทั้งหลายเนี่ยไม่ได้สอนด้วยการสอนครั้งเดียวแล้วจะได้ผลนะคะ ทุกอย่างมาจากการสอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า และตัวอย่างที่ดีของพ่อแม่จะช่วยทำให้ลูกแบ่งปันได้ดีเลยค่ะ
นะคะ การสอนของพ่อแม่ที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่การพูดการสื่อสารเท่านั้น การกระทำการเป็นตัวอย่างของคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าเป็นการสอนที่ดีด้วย แล้วก็ต้องให้กำลังใจว่าจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่กว่าสิ่งที่เราทำมาจะเห็นผลใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่อย ๆ ไปอะค่ะค่อย
ค่ะ
ๆ ไปค่ะ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณีพุทธิศรีจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตาม Rama Square ได้เป็นประจำ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง เอ็ม บี ที ภาคกลางช่อง สิบเอ็ด และ ดร ทีวี ดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ